เปิดค่าตัวลำไยไหทองคำแพงไม่แพ้สองตัวแม่ตั๊กแตนชลดาและจ๊ะนงผณี กลายมาเป็นมหากาพย์ครั้งใหญ่เมื่อตั๊กแตนชลดาโพสต์เฟซบุ๊กเดือดฟาดกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งซึ่งทำให้การโพสต์ของตั๊กแตนในครั้งนี้ชาวเน็ตต่างขึ้นรถทัวร์ไปถล่มด่าจ๊ะนงผณีและเอ็มวิทวัฒน์กันทั้งประเทศจนจ๊ะได้เปิดใจไลฟ์สดเดือดเสียงสั่นน้ำตาคลอประกาศแตกหักและไม่ขอยกมือไหว้อีกซึ่งหลายๆคนคงอยากทราบว่าค่าตัวของตั๊กแตนชลดาและจ๊ะนงผณีสองตัวแม่นักร้องลูกทุ่งเทียบกันเลยชัดๆใครแพงกว่าใครโดยค่าตัวของตั๊กแตนชลดาหลังจากออกจากค่ายใหญ่แกรมมี่โกลด์เธอก็รับงานเองพร้อมกับเป็นนักร้องอิสระและค่าตัวเธออยู่ที่ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทขณะที่ค่าตัวของจ๊ะนงผณีค่าตัวก็ไม่ธรรมดาเพราะค่าตัวเธอสูงถึง สองแสน บาทวันนี้เราจะพาทุกท่านเปิดค่าตัวของนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างลำไยไหทองคำไม่แพ้สองตัวแม่ตั๊กแตนชลดาและจ๊ะนงผณีโดยลำไยไหทองคำนักร้องลูกทุ่งสาวสุดเซ็กซี่ลำไยไหทองคำขวัญใจรถแห่เจ้าของเพลงฮิตผู้สาวขาเลาะแค่เพียงซิงเกิลผู้สาวขาเลาะปล่อยไปไม่กี่วันก็ทำเอาเจ้าตัวดังชั่วข้ามคืนซึ่งเท่านั้นมีค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาท